สวัสดีเพื่อนๆที่มีพลังงานดึงดูดให้เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot เยียวยาจิตวิญญาณผ่านไพ่สู่การตื่นรู้ การอ่านไพ่เป็นการอ่านไพ่สายจิตวิญญาณ เป็นพลังงานโดยรวม อาจจะตรงทั้งหมด อาจจะตรงบางส่วน หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็เป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เลือกรับแต่พลังงานดีๆ พลังงานที่เป็นบวกไปนะคะ หากใครฟังแล้วอึดอัดฟังแล้วไม่เข้าใจก็กดเลื่อนผ่านได้เลย วัตถุประสงค์ของการทำช่อง ใช้ไพ่เป็นสื่อเพื่อถ่ายทอดเส้นทางจิตวิญญาณ เป็นตะเกียงนำทางให้เพื่อนๆได้ทำงานภายใน จนเกิดตาแห่งปัญญารู้แจ้งและมีชีวิตอยู่เหนือโชคชะตา ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ เรามาดูตัวตนกันก่อนนะคะ ว่าเพื่อนๆเป็นใครกันบ้างคะ เช่นเคยนะคะ จริงยังไม่มีหัวข้อนะ ให้ไพ่เป็นหัวข้อ สดชื่น พลังของความสดชื่นนะคะ แจ่มใส สดใส เข้าสังคม เก็บงำ อ่อนล้า หยุดพัก สดชื่น สดชื่นแจ่มใส มีพลังงานของการ แอบทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เก็บบางสิ่งบางอย่างอยู่ เหมือนแอบทำอะไรกับสังคมของคุณอยู่อะค่ะ และอาจจะยังมีคงมีพลังงานของความเหนื่อยล้าอ่อนล้า นะคะ แล้วก็ต้องการหยุดพัก พักผ่อนนะคะ ไปดูไพ่ ทาโร่กันนะคะ ไพ่ขึ้นมาก็เหนื่อยเลยนะคะเนี่ย หยุดพักผ่อน อ่อนล้าเหนื่อยล้า อาจจะเดินทางมาไกลแล้วก็ได้นะคะ เลย พลังงานเลยมีความเหนื่อยล้าอ่อนล้า หรืออาจจะเจออะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เจ็บปวดอยู่ก็เป็นได้ อยู่กับตัวเอง ป้องกันตัวเอง รักษาพลังงานของตัวเองนะคะ โอ้ขอโทษค่ะ สองไม้เท้า อาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ เลือกหรือให้ทำเพิ่มขึ้น หรืออาจจะได้เดินทางรอบโลกก็เป็นไปได้นะคะ หกเหรียญนะคะ มี Empress มีพลังงานของ การอยู่กับตัวเอง พลังงานเสถียรแล้วนะคะ มีความเป็นแม่เป็นผู้ให้เป็น เป็นผู้ที่มีความรักความเมตตาความปรารถนาดีให้กับผู้อื่นนะคะ เป็นแม่ของโลก เป็นแม่ เป็น Mother Earth ผ่านชีวิตอันหนักหน่วงมาพอสมควรนะคะ จะได้พบคู่เจอคู่นะคะ สองถ้วย หรืออาจจะเป็นหุ้นส่วน partner ก็เป็นไปได้นะคะ คู่ภารกิจหรือเปล่าคะ คู่แท้ทางจิตวิญญาณ หรือหุ้นส่วน partner ที่ช่วยกัน ที่ที่มาช่วยกันทำงานนะคะ ว้าว The World กำลังจะสำเร็จมั่งคั่งสมบูรณ์นะคะ งานจะนำไปสู่ความสำเร็จ งานที่ได้ทำร่วมกันนะคะ ก้าวไปสู่ราชาถือเหรียญนะคะ ราชาผู้มั่งคั่งในทรัพย์ The Hangman เป็นคนเข้าใจชีวิตเข้าใจสัจธรรม เข้าใจหลักของธรรมชาติอะค่ะ ทุกอย่างเป็นไปตามตามสภาพของมัน ตามวาระของมัน เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ หรือเปลี่ยนแปลงอะไรใครได้นะคะ เป็นการมองโลกในมุมกลับ มองด้วยสภาวะที่เข้าใจ แล้วคุณจะกลายไปเป็น The Magician นะคะ นักเล่นแร่แปรธาตุ ผู้พร้อมพร้อมสรรพด้วยด้วยคุณสมบัติดินน้ำลมไฟนะคะ ราชาถือเหรียญ ไม่ใช่สิ อัศวินอัศวินถือเหรียญนะคะ ไปดูไพ่จักระกันนะคะมีบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนะคะ สามไม้เท้านะคะ ผลลัพธ์บางสิ่งบางอย่างในเรื่องงานกำลังจะก้าวกระโดดอย่างกระทันหันนะคะข่าวดีในเรื่องงานนะคะ งานจะ การงานจะพุ่งทะยานนะคะ จะ จะเข้ามาอย่างกระทันหันดีกว่าค่ะ การเงินด้วยนะคะ การงานการเงิน หัวข้อคืออะไรคะ ราชินีถือดาบ มีความชัดเจน เพราะว่าตัวตนเก่าคุณได้ตายไปแล้วอะค่ะ ตอนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องดีๆ การงานการเงิน กำลังจะเข้ามาอย่างกระทันหันนะคะ กระทันหันไม่คาดคิด เพราะว่า ตัวตนเก่าของคุณได้ตายไปแล้ว ตอนนี้คุณได้เกิดใหม่ในร่างเดิมแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งดีๆ หรืออะไรต่างๆนานาก็จะเข้ามาอย่างรวดเร็วกระทันหัน จักระสีม่วงนะคะ จักระที่เจ็ด เต็มแล้วพรั่งพร้อม ตัวตนเก่าได้กลายตายลงแล้ว พร้อม ดึงดูดความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์แล้วนะคะ สรุปไพ่เนาะ เป็นช่วงของการหยุดนิ่งหยุดพัก เพื่อที่ จะ เป็นการหยุดนิ่งหยุดพัก และ เป็นการหยุดนิ่งหยุดพักเพื่อให้ตัวตนเก่าได้สลายไป และก้าวเข้าสู่ ตัวตนใหม่ ที่ทั้งการงานการเงินจะพุ่งทะยานมากเลยนะคะ จะเข้ามาอย่างกระทันหัน เป็นช่วงของการหยุดพักเพื่อเพื่อจูนพลังงาน เพื่อดึงดูดอะค่ะ เพื่อดึงดูด เอ่อในเรื่องของการงานการเงิน และจะเข้ามาอย่างกระทันหันด้วยนะคะ สรุปไพ่ก็คือการงานการเงินจะเข้ามาอย่างกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ ขอบคุณที่ รับชมคลิปนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ